16 ที่จะถึงนี้นะครับ กลุ่มปิด EP เพชรนนตุนนะครับสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก EP เพชรนนตุนวันที่ 16 ที่จะถึงนี้พี่น้องสามารถซื้อบัตรได้แล้วเมื่อนี้สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วออนไลน์ได้แล้วทางช่องทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องทักไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับ
อันนี้มาตอนตัวนี้นะครับ ตั้งตัวในวันที่ที่ตกนะ ในนนตุน ในนนตุน มันเว้าได้ทำนี้
ได้ข่าวว่าประมาณ 3 ปีมันบ่จะค่อยสิเศร้า
โอ้ย อีก2 อาทิตย์เกิดเว้าได้ธรรมดาร้องเพลงได้แล้วนะครับ
อัน ข่อยฝากอีกคนเนี่ยมาคุยขยะอยู่นี่ข่อยเห็นข่อยเรียกตนก็เลยจับใส่สุด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องหุ้ย <laughs> น้องยูริโตเกียวมิวสิกครับผมกะหนึ่งในผู้บริหารเนาะครับผมของโต
แมนครับ
ของเพชรนนตุนนะครับผมก็มีความรู้สึกดีใจอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างมากนะครับผมในมือนี้ ที่เพชรนนตุนเขามามอบความสุขนะครับผม
ยูริรู้สึกจังไดแน่มื้อนี้
ก็รู้สึกว่าเด็กน้อยทรงสียานพวกเขาบักหลายหนึ่ง
มื้อนี้ฝากซิงเกิลใหม่นำ
ฝากซิงเกิลใหม่ในเด้อครับผมซิงเกิลใหม่นะครับผมสุนทรภู่นะครับผมน้องยูรินะครับผมล่าสุดนี้นะครับฝากเข้าไปเบิ้งในช่องทาง
นี่
YouTube ของ TK Music ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงลูกไส้น้ำที่จะออกเร็วๆนี้ ผลงานเพลงผู้บ่าวไทยเลยของน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกผู้บ่าวไทยเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอถามหน่อยค่ะ งบหมดเหรอ ข้างหลัง งบหมดเหรอนี่
สร้างสกินบ่ท่านเขาเจ้าเลี้ยงให้ได้ซ้ำนี่
เพชรโนนเกมมาสั่นบ่มีคำว่าตุน
เอาตี
อีลิก บอชิ้นจังหัวแต่เห็นเด้อพี่น้อง
ข้าเจ้
เพชรโนนเกม
าฟ้าว
ไม่มีคำว่าตุน
เอามายังนอนฝากต่อ
เอานักกีฬาพร้อมหรือยัง
เอานักกีฬาพร้อมหรือยังครับ <laughs> อาจารย์ต้อมกำลัง
นักกีฬากินเข่าวอยู่
กินเข่าอยู่
ให้นักกีฬากินเข่าวเนี่ย แต่ก่อนทั้งเขียวว่าหยังก่อนว่าหัน
บอยอยู่ไหนบอย
เพชรโนนเกมบัดตีบ่แมนตุนกะมี นี่เด้ตุนนาง <laughs> เพิ่นแยกกันเนาะ เพิ่นใส่ตะเพชรกับโนนพี่ตุนนางคู่หมู่อยู่พี่ใส่หลักคุณหมอวังหัน คุณหมอวังหันเพิ่นไปเปลี่ยนชุดแล้วบ่คนไข้น้ำท่วมปอดไปหยังจังว่ามาเบิง มี วะ
นมมาไม่น้ำท่วมปอดอีภาคเลย
โอ้ยแล้วว่าแม่น้ำท่วมปอด
ทีมงาน standby นะคะ
ตกใจเบิด
standby standby ทีมละกี่คนคะคุณครูขา
ทีมละกี่คน
ทีมละ 11 คน
โอ้ บอล 7 คนก็ได้
ฮอดว่าล่ะ 7 คน
เอา7 คนจากเดียวจะสีแลนทัวร์สนาม กี่นาทีคะนี่แข่งขันกี่นาที
แข่งขัน3 นาที
ผู้ใดเตะเขาก่อนคือเกมจบบ้างสิบ่โอเคค่ะ กติกามีอยู่ว่า <laughs> กติกามีอยู่ว่านะคะ ครึ่งละ5 นาทีนะคะ เราจะแข่งขันกันทั้งหมด10 นาที ผู้ใดเตะเขาก่อนถือว่าผู้นั้นชนะตัดสินจบเลยค่ะพี่น้อง
อีหลีบ่เนี่ย
อีหลี
เครื่องละ5 นาที
ของเพิ่นนั่น ทั่วโลกเพิ่นเป็นกติกาฟีฟ่า
อ๋อ
อันนี้กติกาผีฟ้า <laughs> ตั้งขึ้นมาไหม <laughs> แล้วก็ผ่านไป
เอา เครื่องละ5 นาที ร่วมเป็น10
ว่าซาเบิงก็หนีไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าศิลปินเพิ่นกินข้าวอยู่
แต่นักกีฬายางเขาสนามก็ใส่เวลาไป2-3 นาทีพอแห้ง
เอากับเวลาเปิดโต จะได้จูงเล็กหน่อยลงไปด้วย <laughs> เดี๋ยวให้เวลานักกีฬานะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบ่งทีมนี่บ่ balance กันนะคะ เพราะว่าสีชมพูนี่คัดใส่มาอย่างดี
คัดใส่แบบใดคะ
big size
โอ้มิจะใส่ big big
แมน
เอาการเตะฟุตบอลนี้ไม่ได้วัดที่ไซส์
เอาวัดที่ไหน
วัดที่ทักษะ skill การใช้ขา การโชว์ step อาจจะบะโฮกจะมาห้า ในการลำเลียงลูกฟุตบอลนะคะ จากกลางสนาม
ขอถามหน่อย ฟุตบอลทำไมต้องเตะในสนาม แล้วก็ผ่านไป
คิดอยู่
เอาตอบ ฟุตบอลทำไมต้องเตะในสนาม
แล้วก็ผ่านไป
<laughs>
ถ้าเตะนอกสนามมันจะเป็นฟุตบาท
เอาถามคืนทำไมฟุตบอลถึงเตะใส่สนามหญ้า
ถ้าเตะใส่คอนกรีตนะ มันจะเร็วกว่า
แล้วก็ผ่านไป
ผ่านไปหลายรอบมากวันนี้
เฉลย
เฉลย ถ้าเตะใส่ป่ามันเลี้ยงบอลยาก
หัวเราะกี่โมง ไปสัมภาษณ์
แต่ศิลปิน ขออภัยหลายๆค่ะพิธีกรเหลียวเห็นหน้าจื้อบ่ได้จะค้นค่ะ จะพักกันโบกเอียงเข้าไปแน่ ฟังเพลงเบาๆค่ะ กับงานเทศกาลบุญข้าวสาก <laughs> บ่แมนบ่คะ
กายมาแล้วตัว
กายแล้วบ่
จื้อบ่ได้อีหลีผู้ใดเป็นผู้ใด
อีหลี เบิร์ดนี่ข่อยจำได้ผู้เดียว
ผู้ใด
อัชราผู้เดียว เหตุจังไดก็คือเก่าล่างออกก็คือเก่าเหมือนไหม เอามีผู้ใดขอเพลงมาคะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหมฮะ
แต่ดินที่มาเธอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนพอแล้วขอแค่นี้พอ
ปาดบุญนี้นักกีฬาเฮาก็มีแต่ผู้บ่สำบายแต่
เอาบอสบายสบายผู้เดียว
เด้
ถามผู้อาวุโสที่สุดนะคะ อาวุโสโอเค ปีนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วคะ
600จำเก่าแล้ว
ได้ยังกินคะ
ไก่หมุน ละมุนลิ้น แคบหมู สุดยอดเลย
โอ้จาก food support ของเรา
แควแตกไปสองเล็บเหรอ
ว่ากระกอบโพด อันนี้นักดนตรีเขาได้นี่ นักดนตรี
จากวง
โตเกียวมิวสิก
โอ้จากโตเกียวมิวสิก
ใช่ แต่ว่าแต่งหน้าแล้วไม่รู้เป็นอะไรแล้วตอนนี้
ค่อย ประกาศว่างไหนคะ
ประกาศตัดเน็ตทั้งสารคามให้นะข้าวเนี่ย ขอยานลูกขอยเห็น
<laughs> โอ้แต่งปะนี่เป็นเมียกับจื้อบ่ได้เด้อข่อยว่า
ต้องบอกเพจตั้งค่าว่าปิดกั้นจังหวัดสารคาม
ทำไมคะ
อ๋อกลัวลูกเห็น
โอ้
ลูกอยู่สารคาม
เอาแต่สันอัชราก็สิบ่ปิดกั้นชัยภูมิติ
ทำไมเลย
ย่านแม่เห็นเนาะ
<laughs> สู
แม่ แม่ก็เลย
บอกเฟซแม่กูเนี่ยสู
ไปอย่างคือวางจัน
แม่กูเราเห็นกูนะสูกูถือกดา
คุณอัชรามุนี่ขอถามเจ้ากร
อย่าง
ผู้ใดคิดแล้วก็วางแผนในการลำดับการแข่งขัน
โอ้มีผู้เดียวละ
ผู้ใดคะ
ผู้เดียว
บ้านได้ผ้าที่แตกเข่าก่อนลงแข่งนี่
<laughs>
กูอยากหู้คือกันล่ะ
บันนี้แลนบ่ได้ได้บาทนี่
อัน
บ่ได้วางแผนติ
กินอิ่มอิ่มบ่นี่กินน้ำเข้าไป ลงไปเรียนในสนามหากฟงออกแต่ละคนบ่เนี่ย
พี่
เอาเด้อ
วงพี่วงพี่
1669 standby อันทางโรงเรียนสวัสดีเขามีแพทย์สนามบ่คะโอ้แพทย์สนามก็เปลี่ยนชุดแล้ว
เดี๋ยวลูกตีน้ำเขาค่ะนักกีฬามาพ่อ
นักกีฬาพ่อแพ้สนามก็เลยต้องลงเตะก่อนค่ะ
อ๋อเปลี่ยนชุดแล้ว
โดย
ได้ น้องซีแกมนะคะ
ไม่ใช่น้องซีแกมค่ะ น้องฮันนี่ซีอีสานค่ะ
เอาฝากผลงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่
ก็ฝากผลงานเพลงที่กำลังจะออกเร็วๆนี้นะคะ บ่าวไทยเลยครับ ว่าเป็นน้ำตาล้นว่าเป็นเพลงหนู
เอา sample sample แน่
เพลงอันฉันบอก เอาเพลง สอยสอยลาพี่น้องฟังสอยนกคุมลีบินข้ามกุกกระโดนผีตาโคนและยุทาง ผู้ให้บ่จักผู้กระดึงบัดผู้เบาดึงแขนย่างขึ้นผู้ ลงบาสู้วาดังดูดูดูวาดังดูดูดูวาดังดูมาเย็นแทหันแนว
ยอดวิวสิหลายอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าฟังบ่หูเรียงเขาสิฟังซ้ำๆอะนะ มันแปลว่าหยังว่าเพลงนี้ แสดงว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าต้นฉบับลงใบเบิกบานฟังแล้วใน TikTok ม่วนมากเวอร์ชันใส่ดนตรีนะคะ
ขอบคุณมาก
เอาฟังเพลงน้องที่เกมแล้วก็ไปฟังเพลงให้ข่อยน้ำแน่ โอ้น้องยูริได้ละไม่อยู่ใจ น้องยูริอิ่มหรือไปคะ บ่ท่านนี่แข่งเนี่ยค่ะแต่ว่าเฮียไหลแล้วทางพี่
สวัสดีครับผมน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับผม โอ้ตอนนี้ย่านอย่างเดียวครับผมย่านลงไปแล้วหากสัตว์ออก
นี่แล้ว
<laughs> ตอนนี้พากันหิวเข่าวครับผมพากันหิวเข่าวก็เลยกินก่อนครับผม
ทีมสีฟ้าแบบฟิตร่างกายมาพร้อมยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ทีมสีฟ้าเราก็พร้อมเลยนะครับผมถึงเราจะน้อยแต่ว่าเราก็100%นะครับผม
โอ้ ตัวแทนสีชมพูย่อมได้อยู่บ่
พูดได้แล้วครับตัวแทนสีชมพู
ถึกสีฟ้าฟ้าเกทับเลยเด้
ฮะงั้นก็
พร้อมว่าคะทีมงานสีชมพูทีมสีฟ้าบอกว่ามีน้อยแต่ว่ามาแบบ100%
เสียวขาข้างซ้ายเตะดอก
คือวางจัน
ต่อให้
โอ้ย
<laughs>
ตะกี้ข่อยก็อยุสีเจ้านั่นแหละ
เอ้าเจ้าก็ใหญ่สีหรอก
ข่อยง่ายสีฟ้ามันบ่คบกัน
ก็อันอนาถาครับเนาะ ประธานอย่างดีประธานอย่าง
โทษผู้แบ่งทีมนี่แล้ว
มันบ่เป็นตาตั้งแต่เบิ่งซื้อสแกนซื้อเลย
เพชรโนนเกม
ถ้าซื้อจากของเขาบ่ถือ
เอาหนึ่งผลงานเพลงครูจินจังมอบให้
เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวนี่มีผู้นี้
พี่น้องทางไลน์ คะ
ตลกน้องไม้ของเพชรนนตุน
ผู้ใดล่ะคะ
ฝากไว้น้ำเน่ นี่แซมไม่ท่องคำ70สมัยบ่นี่ โอ้ยมาหลียูหลีกินแถมมาโชว์สุดจะข้าวดูมา
อ๋อสมาชิกใหม่จากเพชรนนตุนของเรา
วันนี้เธอได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมและมารยาทดี
คือวางสัน
แล้วมาหอตั้งแต่ตีหาแล้วนางสวดมนต์เศร้า
ฟาด
เขียวรุด <laughs> นักกีฬาเขียวรุดโอ้ยเอาฝากเนี่ยฝากตัวเนี่ย
ไม่ข่อยในมือข่อยติดไกลสวัสดีครับผมคุณแอกวรุตโตเกียวมิวสิกครับแชมป์ไม่วันนี้60 สมัยครับผม <laughs> ก็พาข่อยมาเป็นไปทั่วทีทั่วแดนได้ไหมเนี่ย
คิดว่าศิษนาบ่สีฟ้ามือนี่
เบิ่งจากรองเท้าแล้ว เบิ่งรองเท้านี่เบิ่งจากรองเท้าสีฟ้านะครับทุกคนคู่นี้นะครับ import มาจากประเทศเยอรมนีนะครับผม250 บาทถ้วนนะครับคู่นี้สีฟ้าถึงสีไม่น้อยนะครับแต่บอกสีชมพูไปเลยครับผม ว่า <laughs> เหรียญค่อยๆนะเด้อ
พวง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 
ก็สิจัดระเบียบได้
เอาเช่นเสือท่านมาเนาะวังหันเนาะพี่น้องถามมาวังหัน คนไหนคู่ชินจังคนไหนแนกวรุษ มาไหลหาดกันไว้แท้ คือบอกคะ นี่แหละสู้เป็นคู่เป็นสี่เบิร์ดค่ะ เป็นบ้าเบิร์ดทีบค่ะ
บอกอย่างมึงกับเกรงใจคุณโรงเรียนสวัสดี
บอกว่าเพิ่นก็ถือว่าอยู่ กูก็รักเป็นอยุ่เงียบๆแล้วว่าแต่ว่าเราบ่แสดงออกเนาะ
น้องใหม่บังหันนี่เพชรนนตุนน้องใหม่แชมป์60 สมัยเมิดหนีอันนี้คนเก่าพี่น้อง ยังเป็นหนีอยู่60 ปีท่านเบิดอยู่ นั่งอยู่นี่
อีนี่เอาความจริงมาเว้า
เอา 7 คนแรกนะคะ เราจะเตะในครึ่งแรก 5 นาทีค่ะ สีละ 7 คนค่ะ ส่งนักกีฬาลงสนามได้เลย นักกีฬาลงสนามนะคะ ตอนนี้กำหนดการเตะเราอยู่ที่ 10 โมงเช้านะคะ
มีนักกีฬาบางคนทำขนมจีนมาแล้วเพื่อนไม่กินก็เลยกินเองนะคะกลัวไม่หมดค่ะ
ขอบคุณขนมจีนด้วยจา
นักกีฬา จากสีชมพูค่ะ
กไหนคะขนมจีนวันนี้
ขนมจีนจากบ้านฮัก ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตบุพชาติค่ะ ซื้อหวยออนไลน์ได้ค่ะ
ขนมจีนวันนี้นะคะ รสชาติดีมากนะคะ
โอ้
อร่อยให้6สกปรกให้10ค่ะ เพราะว่าวันนี้ทำมาอย่างดี เอาแมงสาบเพชร
ถ้ากินวันเสาร์นี่เผาวันอาทิตย์เลยค่ะ ขนมจีนสูตรแม่เล้งค่ะ สูตรตำนานบ้านทุ่ม
โอ้สวดคืนเหนียวเหรอ นักแสดงว่าแมนนักกีฬา
นักกีฬาค่ะ
<laughs> แต่งหน้าว่าไม่นักแสดงเว้ย นักกีฬาพร้อมหรือยังคะ
แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ
ถือน่องไก่แล้วก็วิ่งลงไปเตะได้นะคะ ใครที่ยังไม่อิ่ม อนุญาตให้ถือน่องไก่แล้วก็ลงสนามได้ ไอศครีมถือเป็นถ้วยแล้วก็ลงสนามได้นะคะ กินไปเตะไปเนาะ
ค่อยเริ่มสงสัยแล้ว
ค่ะ
เป็นพากันมาแข่งกีฬาคือพากันมาสแตกนี่กูถามในเถอะ กินบ่เผื่อแผ่ผู้ใดเลย
มันต้องเขาเรียกอะไรนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพเดินด้วยท้อง
Yes
ลองเห็ดเบิ่งกันน่ะ
ฮะ
เห็ดเบิ่ง เห็ดแบบไหนเดินด้วยท้อง
<laughs> ไม่ฉันเดินด้วยขาฉันไม่ได้เดินด้วยท้อง
ใช้ขา
นี่ไงขา
โอ้ขาทีนี่
นี่ขา
มันคือหัวมันสำปะหลังแท้
<laughs> เรามันจะเตะนะ
เอา หัวหน้าทีมนะคะแต่ละสีค่ะ
อันหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็ลงสนามเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้บังคับขู่เข็นนะคะ แต่เอาจริง
เอาพี่ทีมงานขอหนึ่งผลงานเพลงค่ะ
น้องแอนนี่ร้องเพลง
หนึ่งผลงานเพลงนะคะเอาบอกนักกีฬาเขาก่อนหนึ่งผลงานเพลงนี้จบปุ๊บต้อง standby แล้วนะคะต้องพร้อมแล้วนะคะทีมไหนช้านะคะ ปรับฟาวแพ้ฟาว
เพลงหยังบัดนี้ นักรบนิรนาม โอเคนักรบนิรนามหนึ่งผลงานเพลงนะคะ หนึ่ง
เชิญค่ะ
แล้วก็ มีแดนเซอร์ป่ะคะนี่ ต่อมีแดนเซอร์ด้วยค่ะ
อัชราและนวัฒนภาเขียนขอเสียงปรบมือค่ะ <laughs> โอ้ สาใจหลาย
อามาได้เด็กหน่อย มันเป็นนักรบนิรนามอยู่ติ <laughs> ว่าแม่นหมอลำถือเป็น อินพงไผ่เผาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
เออ
ถือขี้มาเลย เจ้าทอมไทยทั้งจะไปถึงเทนคาน